รายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยคุณ Kru Jiraporn โอภาสภานุเมศ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องวิธีการกวาดห้องเรียน มาตรฐานตัวชี้วัดง 1.1 ป 2/1 บอกวิธีการและประโยชน์การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัว มาตรฐานตัวชี้วัดง 1.1 ป 2/2 ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำงานอย่างเหมาะสมกับงานและประหยัด มาตรฐานตัวชี้วัดง 1.1 ป 2/3 ทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวอย่างปลอดภัย
วันนี้นะคะเป็นผ้าทองงานนำเข้านะคะ 632 8 L 24
ทันไหม
สวย พี่ใส่ได้
กลัวไม่ทันเนี่ย
สวย
2 นิ้ว สูง 170 ใส่ได้ไม่รั้งเป้าค่ะ ด้านหลังจะเป็นซิป
ไม่รักป้าด้วย เฮ้ย
ฮะ
ผอ.
จะรับไหมคะ
รับก็ได้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ. ท่านผอ.จะมาดูห้องเหรอคะ ได้ค่ะ ผอ.จะมาดูห้อง
ทำไงดีคะ
ขยะ
ช่วยกันกวาดแล้ว
คุณตุ๊กจะไปไหน
พอลูกกำลังจะ
มานี่ มานี่คุณตุ๊ก
ทำอะไรคะ
จะทำยังไงดีขยะเยอะไปหมดเลย
ตื่นเต้น
เราต้องใช้อะไรบ้างอะอุปกรณ์ คืออะไรคะ
ไม้กวาด
ไม้กวาดอะไรคะ
ไม้กวาดสำหรับพื้นเรียบ
ใช่แล้วค่ะ เราเรียกว่าไม้กวาดดอกหญ้านั่นเองค่ะ
หญ้า
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ที่ตักผง
ที่ตักผงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะจับยังไงคะไม้กวาด ใช่ไหมคะ อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ เราจะกวาดจากข้างในหรือข้างนอกก่อนดีคะ
กวาดจากข้างใน
หรือจากกวาดข้างนอกก่อนดี
หรือจะกวาดข้างนอก
กวาดข้างในดีกว่าใช่ไหมคะ
กวาดข้างใน
กวาดเลย กวาดแบบไหนคะ ช่วยกวาดหน่อย
กวาดปาด
โอ้เร็วๆค่ะ เดี๋ยวท่านผอ.จะมาแล้วนะคะ
เร็ว
ขยะเต็มไปหมดเลย
จริงด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงด้วยค่ะ
เขาเสร็จแล้ว อันนี้ใช้ที่โกยนะคะ
ที่โกย
ใช่ค่ะโกยเลยค่ะ
โกยเลย
โกยเลยโกยเลย
โกยเลย
ใช่
การโกย
วิธีการโกยค่ะโกยยังไงเอ่ย โกยแบบนี้นะคะ
ช้อนถังตักผงเข้าไป ค่อยๆใจเย็นๆก็ เหลือน้อยลงแล้วเห็นไหมคะ เก็บรายละเอียด เคาะ เหลือน้อยลง ผอ.จะมาแล้ว
ผอ.จะมาแล้ว
ทำอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะไปดูผอ.ก่อน
เอาล่ะทุกคนเคลียร์เสร็จหมดแล้ว หนี
ค่ะเมื่อเด็กๆได้เรียนกันไปแล้วนะคะคุณครูก็จะมีงานที่มอบหมายให้เด็กๆทำนะคะใบงานชุดที่4นะคะให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายขีดถูกในข้อที่คิดว่าถูกต้องนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้เห็นวิธีการกวาดพื้นนะคะทีนี้ครูจิจะทบทวนให้นะคะอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ นี่ไม้กวาดดอกหญ้านะคะวิธีการจับนะคะถ้าเรากำมือจับแบบนี้เวลากวาดมันจะไม่ค่อยถนัดนะคะจับตรงไหนคะจับตรงนี้ได้ไหม กวาดยังไงคะ กวาดไม่ได้ใช่ไหมคะจับด้านปลายตรงด้ามนะคะ เอานิ้วชี้ ยกขึ้นแบบนี้นะคะแล้ว มือสวมเข้าไป แล้วใช้นิ้วชี้ล็อกนะคะดูนะคะแล้วก็กวาดจากด้านใน นะคะด้านในห้อง ออกด้านนอกนะคะ พอเรากวาดเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็น อะไรคะจำได้ไหมคะ ที่ตักผงนั่นเองค่ะเอาไว้สำหรับโกยขยะเข้าไปนะคะ ทีนี้เมื่อเด็กๆได้กวาดแล้วคุณครูจิก็จะมีใบงานนะคะใบงานชุดที่เท่าไหร่แล้วคะเราเรียนถึงชุดที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยชุดที่4นะคะให้เด็กๆนะคะทำใบงานในชุดที่4ด้วยนะคะแล้วคลิปต่อไป เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ